สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตั้งเสียงริงโทนโทรไลน์อ่าแต่โทรไลน์เนี่ยให้เป็นโทรไลน์ของคนพิเศษอ่าคนพิเศษยังไง โดยปกติเนี่ยเสียงโทรไลน์ก็ก็จะเราก็จะเลือกขึ้นมาเสียงหนึ่งเพราะมันมีอยู่ให้เราสี่เสียงโอเคไหมที่แบบไม่เสียตังค์นะแล้วก็จะมี เราอาจจะมีเพื่อนเยอะแยะแต่ว่าอันเนี้ยคนพิเศษอาจจะเป็นพ่อเราแม่เราพี่เราน้องเราญาติเราเมียเราพ่อผัวเราอะไรบลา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 อันนี้สำหรับคนพิเศษอ่ะพอเขาโทรมาปั๊บเราก็จะโอ้คนนี้คนพิเศษโทรมาต้องรีบรับสายแล้วเสียงแตกต่างออกไปเราจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยอ่าเราสามารถตั้งได้นะใน ไลน์ ตอนนี้อ่าเขามีให้คุณเลือกอ่าไปตั้งค่าตรงไหนยังไงนี่ไปเลยใน ไลน์ ครับผมกดเข้าไปใน ไลน์ อันนี้ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะจ๊ะลองแล้วไม่เชื่อมมันตั้งไม่ได้ <laughs> โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปกดหน้าแรกตรงนี้แล้วเราก็ไปกดฟันเฟืองมุมบนด้านขวาตรงนี้อ่ากดลงไปตรงฟันเฟืองอ่าแล้วเราก็เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนโดยไปเลือกเอาคำว่า โทรโอเคไหมกดลงไปตรงคำว่าโทรกดจึ๊ก หลังจากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนอันนี้ไม่เอาใช้ไม่ได้นะพี่นะเอาโอเคเลื่อนลงไปแล้วเราก็ไปเรียกตรงคำว่า เสียงเรียกเข้าอ่ากดลงไปตรงเสียงเรียกเข้าครับผมหลังจากนั้นเราก็ไปกดนี่ เขาจะบอกว่านี่เสียงเรียกเข้าที่กำหนดเองโดยเพิ่มเพื่อนโอเคไหมอ่ากดลงไปตรงเพิ่มเพื่อน แล้วเราก็ไปเลือกเอาใครก็ได้ที่เราคิดว่าเนี่ยเป็นคนพิเศษเลือกเอาสักอันหนึ่งจึ๊กขึ้นมาให้เป็นสีเขียวอย่างนี้โอเคไหมอ่าเราก็เลือกขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็ไปกดตรงคำว่าต่อไปนี่อ่าเราก็จะเลือกเสียงจึ๊กลงไป ในนี้เขาจะมีให้คุณเลือก อ่า สี่เสียงอย่างที่เห็นอ่าโดยเสียงเริ่มต้นเนี่ยที่เรากำหนดไว้เขาก็จะบอกว่าเสียงเริ่มต้นเป็นเสียงนี้นะถ้าคุณอยากได้เสียงที่แตกต่างก็เลือกได้อีแค่สามเสียงโอเคไหมอ่าหรือไม่เราจะไปเลือกซื้อเอาก็ได้อันนี้ไปจะเอาไพเราะแค่ไหนก็ไปเลือกเอาแต่เสียตังค์นะพี่โอเค สำหรับผมเออผมชอบของฟรีอ่าเพราะฉะนั้นเราก็มาเลือกเสียงที่แตกต่างเช่นอ่าเรามาเลือกเอากิ้งกลางก็แล้วกันอ่ะกริ๊งกิ้งเสียงโทรศัพท์ จึกลงไปอ่าเราก็จะได้ยินเสียงแบบนี้อ่ามันก็จะเป็นเสียงที่แตกต่างออกไปเราก็กดตกลงจึกลงไปแค่นั้นเอง ก็จะได้นี่อ่าเห็นไหม สำหรับคนนี้เสียงกริ๊งกลางสำหรับคนอื่นเสียงอะไรฤดูใบไม้เขาเนี่ยนะอ่าก็อะไรประมาณนี้อันนี้เป็นวิธีตั้งเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เวลาเขาโทรเข้ามามันก็จะเป็นเสียงริงโทนอีกแบบที่อ่า ที่แตกต่างออกไปเราก็จะรู้ว่าอ๋อเขาโทรมานะอ่ารีบรับสายอะไรเงี้ยหรือว่าโอ้เขาโทรมานะไม่รับหรอกอะไรอะไรเอามาแล้วแต่พี่เลย ถ้างอนกันอยู่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะเอาแล้วแต่เลยตามใจเอาบางคนเดี๋ยวก็ถามต่อไปอีกแล้วเวลาลบลบออกไงอ่ะเวลาลบออกพี่เอานิ้วกดแช่ไว้สินี่กดแช่จึ๊กลงไปอ่าเขาก็จะบอกว่าอ่าเราก็จะลบออกใช่ไหมเนี่ยลบออกใช่ไหมอ่ากดลบเลยครับผมเราก็บอกลบนะอ่าโอเคลบครับผมต่อไปก็เสียงริงโทนเหมือนกับคนอื่นเขาอะไรอย่างนี้อ่าน่าจะครบแล้วเดี๋ยว ชอบมีชอบมีคำถามว่าตั้งเสร็จลบยังไงอ่ะทำให้เรียบร้อยทุกอย่างทั้งตั้งทั้งลบเรียบร้อยอ่ะอันนี้คุณก็ไปเล่นเอาละกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละ เออมันไม่มีเสียงริงโทนในเครื่องให้เลือกนะพี่นะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งถ้าพี่อยากได้เสียงที่แตกต่างอาจจะต้องซื้อ ถ้าพี่จะซื้อก็ตามใจแต่ผมไม่โอเคไหมอ่านี่ก็มาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ